คือเห็นการกระทำสุดระยำของผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยภัยสังคมนะคะ กับการที่ออกมาบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยเป็นเบื้องหลังหรือแบบผู้ให้การสนับสนุนผู้ก่อการร้ายในจังหวัดชายแดนใต้ อันเหตุเนื่องมาจากการที่ช่วงนี้มีการเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยได้นำจำเลยในคดีตากใบที่กำลังหมดอายุความในวันนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม มาใส่ร้ายมาพูดว่าการที่ผู้สนับสนุนพรรคประชาชน หรือคุณช่อพนิกา หรือนักข่าว หรือแม้กระทั่งพรรคประชาชนเองเนี่ยออกมาเรียกร้องออกมาให้รัฐบาลเนี่ยคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชนในคดีตากใบนะคะแต่กลับมาพูดว่าเอ้ยไอคนพวกนี้เนี่ยมันเป็นพวกสนับสนุนผู้ก่อการร้าย เป็นพวกสั่งผู้ก่อการร้ายได้โถไอชิบหายแม่งแบบนี้ทุเรศที่สุดเลย ถามจริงๆว่าเอาหลักฐานที่ไหน การที่มีคนออกมาพูดว่าให้รัฐบาลเนี่ยโปรดแสดงความจริงใจ คุณพูดเองไม่ใช่เหรอ ว่าต้องการจะดับไฟใต้ คืนความสงบสันติสุขสันติภาพสันติวิธีอะไรต่างๆนานาเนี่ย แต่คดีตากใบที่กำลังจะหมดอายุความเนี่ยมันเป็นคดีที่เจ้าหน้าที่รัฐกระทำการกับประชาชน นะคะไม่ว่าจะเป็นการสลายการชุมนุมด้วยความโหดเหี้ยมอำมหิต รวมไปถึงการขนย้ายผู้เข้าร่วมชุมนุมทั้งแค่ไทยมุงเนี่ยที่มีนับพันคนเนี่ยไปยังค่ายทหาร โดยใช้ระยะเวลามากกว่าสามชั่วโมงในการที่จะทำให้ประชาชนที่อยู่ในรถคันนั้นเนี่ยทับซ้อนกันเหมือนผักเหมือนปลา คือการที่คนอัดแน่นเข้าไปในรถขนาดนั้นแล้วเกิดการเสียชีวิตในเวลาต่อมา ญาติเขาก็ฟ้อง แล้วการที่คดีมันมาถึงอายุถึงทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรคะ เพราะญาติไม่เคยรู้เลยว่าคดีมันไปถึงไหน แล้วจะไปตามกับใคร จนถึงกระทั่งเนี่ยมีคณะกรรมาธิการเนี่ยได้เอาเรื่องนี้เข้ามาสอบสวนสืบสวนเรียกมาพบเรียกมาสอบจนกระทั่งรู้ว่าเฮ้ยคดีความเนี้ยมันถูกหยุดฟ้องไป เขาก็เลยต้องมาทำสำนวนใหม่ฟ้องใหม่ เอาโค้งสุดท้ายตอนนี้ จนกระทั่งมีคำสั่งเนี่ยออกหมายจับ ตอนนี้ไม่เหลือสักคนแล้วเอาว่างั้นเถอะ บางคนก็บอกออกออกออกไปทางช่องทางธรรมชาติเรียบร้อยแล้ว ถามจริงๆเถอะค่ะ ถ้ารัฐบาลเพื่อไทยแสดงความเอ่อจริงใจต่อประชาชน อยากจะดับไฟใต้ อยากจะคืนสันติภาพสันติสุขอย่างที่พูดเอาไว้เนี่ย เขาก็จะต้องตามจับนะคะ ตามจับผู้ต้องหาจำเลยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย กลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ไม่ใช่มาบอกว่ารับเงินก็รับไปแล้ว ถ้ามีใครมายิงหัวพ่อมึงแล้วก็จ่ายเงิน อันนี้คือจบเหรอคะ มันไม่จบนะคะ ตามอาญาของแผ่นดิน มันไม่สามารถที่จะรับเงินแล้วก็จบได้นะคะ มันเป็นคดีความที่ถึงแก่ชีวิต อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่ว่าคุณจะเอามาบอกว่าชีวิตคนเหมือนผักเหมือนปลาไอ้พวกนี้มันโจรใต้ไอ้พวกนี้มัน มันมีข้อพิสูจน์ทางกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าผู้ที่ไปชุมนุมเนี่ยไม่มีอาวุธเป็นแค่ชาวบ้านนะคะ แต่การกระทำของผู้สลายการชุมนุมณวันนั้นเนี่ยทำเหมือนชาวบ้านไม่ใช่ไม่ใช่คนน่ะก็คือแบบว่าขนไปไม่ไม่ได้มีความเห็นอกเห็นใจแล้วก็ใช้อำนาจรัฐในการสลายการชุมนุม อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ใช่ครั้งแรกคนที่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะถูกชักจูงชักชวนไปยังกลุ่มก่อความไม่สงบที่ทางคณะกรรมาธิการเนี่ยเขากำลังให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าการที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ประชาชนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกูถึงไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรเลย มันก็ก่อให้เกิดความรุนแรงในพื้นที่ที่ มันถูกลืมถูกทุกคนไม่ให้ความสำคัญแม้กระทั่งตอนนี้นะคะเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบนี้การที่พรรคประชาชนออกมาพูดสื่อออกมาพูดออกมาตีแผ่ข้อเท็จจริงคณะกรรมาธิการออกมาพูดออกมาแถลงซ้ำแล้วซ้ำเล่าเอาคดีความมาพูดก็แล้วเอาสิ่งที่เกิดขึ้นมาพูดก็แล้วมันก็ยังมีคนที่เป็นควายอยู่แบบนี้นะคะโดยการใส่ร้ายป้ายสีกับพรรคประชาชนหรือแม้กระทั่งสื่อหรือใครก็ตามที่ออกมาพูดเรื่องนี้ว่ามึงสนับสนุนโจรใต้เหรอกูไม่ได้สนับสนุนโจรใต้กูสนับสนุนว่ารัฐบาลนี้จะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง คือการนำตัวจำเลยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมคือศาลจะตัดสินยังไงไม่รู้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแม้กระทั่งผู้กระทำผิดหรือผู้สั่งการหรืออะไรก็แต่แม่งไม่โผล่มาสักตัวหนึ่งเลยพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยไม่ว่าคนในกลุ่มไหนเนี่ยมันก็จะเอาไปใช้เป็นข้ออ้างในการก่อความไม่สงบได้การที่ต่างประเทศเขาก็จับตาดูอยู่ว่าสรุปคดีเนี้ยมึงจะปล่อยให้หมดอายุความโดยไม่ทำอะไรเลยรัฐบาลทำเฉยทำไมบอกอ๋อเราตามแล้วตามแล้วตามหาอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ เนี่ยมันคือข้ออ้างการที่คุณมาบอกว่าเราตามแล้วเราทำแล้ว ต่างชาติเขาไม่ได้โง่คุณคุณจะบอกว่าแล้วมาสนใจอะไรนี่เรามีความเป็นไทยไทยพ่องไทยแม่มึงเถอะค่ะนะคะความยุติธรรมไม่ก่อให้เกิดอะไรเลยในประเทศนี้คุณไม่รู้สึกว่ามันทุเรศทุรังบ้างหรอ การที่คุณจะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่คุณจะเข้าข้างใครคุณทำไมคุณจะไปเห็นอะไรทำไมยังไง เอาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะ ไม่ใช่มาบอกว่าทำตัวระยำแล้วก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรปล่อยวางปล่อยวางก็พ่อกับแม่มึงเถอะ